สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 3 สุวินทวงศ์ 46 ติดหน้าถนนใหญ่ค่ะ วันนี้มีรถสายครอบครัว 7 ที่นั่งราคา ย่อมเยาเลยพี่ๆขานะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ สีดำหล่อๆ ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Veloz 1.5 Premium เป็นตัวท็อปเลยค่ะ ปี 2023 คันนี้ราคาตั้งขาย 639,000 ใครหาออปชันนี้อยู่และที่สำคัญได้รถสายครอบครัวไปใช้งานแบบ 7 ที่นั่งกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้สีดำเดิมแท้โรงงานรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไฟกัน ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบ Full LED ให้แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบคันเลยค่ะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะทำให้ดูหรูหรา luxury มากยิ่งขึ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจังด้านหน้านะได้เป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยนี่ค่ะมีแถบสีแดงตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ ตัดกับตัวรถสีดำสวยๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะได้เป็นกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่พี่ๆขาเป็นทั้งเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยครบคันเลยค่ะ ในราคา 639,000 บาทเท่านั้นเอง ใครชอบถูกใจหารถ 7 ที่นั่งอยู่ มาจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ เหลี่ยมคมสันด้านข้างไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยค่ะนะคะล้อแม็กนะคะได้เป็นแบบ two-tone สวยงามมากๆเลยยาง Bridgestone ปี 2023 ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้ชุดแต่งมาแบบรอบคันด้วย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้แล้ว เรียบร้อยเลย สวยครบนะคะ ที่สำคัญคันนี้ blind spot มีมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบคันทั้ง 4 ด้านเลย ด้านมือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ กุญแจ Smart Entry นะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ โอ้โห ด้านในสวยงามมากเลยค่ะ ตกแต่งด้วยสีดำกับสีครีมนะคะ เป็นแบบ two-tone สวยครบรอบคันเลยนะ เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะใยสังเคราะห์นะคะ สลับกับหนัง ตรงหัวเบาะได้เป็นหนังนะคะ ส่วนตัวเบาะเองเนี่ยได้เป็นใยสังเคราะห์นะคะ ด้านข้างตกแต่งด้วยหนังมาให้ด้วย สวยครบมากๆเลยพี่ๆขาบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้า และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานแบบสุดๆกันเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครชอบถูกใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถตัวจริง แล้วก็ทดลองขับได้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะคะ คอนโซลตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีครีมนะคะ สวยมากๆเลย มา งั้นขอปรับมุมกล้องให้นิดนึงนะคะพี่ๆจะได้มองชัดขึ้นเนาะส่วนตัวน็อตนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวน็อตกันเลยนะคะน็อตเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะเลยค่ะนะคะเดิมทุกจุดแต้มเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะคะพี่ๆขาแผงประตูต่างๆเนี่ยก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะตรงมือจับตกแต่งด้วยสีดำกับสีโครเมียมแล้วก็มีลายเคปล่าให้ด้วยนะคะตรงมือเปิดตรงนี้นะเป็นสีโครเมียมด้วยค่ะนะคะตกแต่งด้วยสีครีมตัดกับสีดำนะคะตัวรถสวยๆเลยด้านล่างมีวางแก้วมาให้เรียบร้อยเลยนะคะซีลยางขอบประตูต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกเลยพี่ๆขานะคะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมั่นใจได้เลยนะคะเม็ดอาร์ตเดิมเม็ดอาร์ตแท้โรงงานทุกจุดนะคะสำหรับคันนี้นะสวยมากๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่โครงสร้างหลักเสา B ค่ะ เสา B นะคะตัวน็อตเดิมแท้นะคะเหลี่ยมคมสันตัวน็อตอยู่ครบทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถไม่มีชนมาแน่นอนค่ะพี่ๆขาใครที่มองหารถครอบครัว7ที่นั่งมาจัดคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะได้รถปีใหม่ด้วย 2023 ด้านหลังนะคะคันนี้เป็น7ที่นั่งนะคะพี่ๆขาสำหรับใครที่มีครอบครัวเนาะประมาณแบบ5ท่านถึง7ท่านเนี่ยนะสามารถไปคันนี้กันได้อย่างสบายๆเลยแล้วถ้าด้านท้ายไม่มีใครนั่งสามารถพับเก็บนะคะเป็นห้องสัมภาระได้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะเบาะหนังสลับกับใยสังเคราะห์นะคะสำหรับคันนี้นะส่วนแอร์นะคะแอร์อยู่ด้านบนนะพี่ๆขาแอร์อยู่ด้านบนนะสามารถปรับแรงลมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่โครงสร้างต่างๆนะคะตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะเลยนะแผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้การันตีให้ได้เลยนะคะน็อตเดิมเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะล็อกเด็กต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้ซีลยางร่องน้ำขอบประตูเนี่ยสวยเป๊ะทุกจุดเลยค่ะประตูปิดแบบแน่นๆเลยนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆดูมุมกว้างนิดนึงนะคะลายล้อต่างๆก็ตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะสวยงามมากๆนะคะด้านท้ายกล้องถอยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยและที่สำคัญคันนี้ได้ชุดแต่งแบบท่อคู่มาด้วยนะคะสวยงามเลยพี่ๆขาไฟก็ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยโคมไม่มีเหลืองโคมไม่มีแตกลายนะคะมั่นใจได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ด้านในนะคะตรงนี้มีการถอดนะถอดเก็บงานนะคะพี่ๆขานะคะเดี๋ยวเราหาใส่ให้ไม่ต้องกังวลนะคะ นี่นะคะโอ้โห กว้างมากๆเหมือนรถตู้อีกคันหนึ่งเลยพี่ๆนะคะใครที่ชอบนะคะแล้วก็ ใครที่หารถออกต่างจังหวัดนะคะหรือว่าเที่ยวประมาณแบบใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยสามารถใช้คันนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าบรรจุนะไม่ว่าจะเป็นสัมภาระหรือว่าเป็นคนนะคะได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะพี่ๆขาตัวน็อตต่างๆก็เดิมแท้ทุกจุดนะคะสวยเลย นะ สวยงามครบคันนะคะคันนี้นะและที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครนะคะที่ต้องการนะหรือว่าอาจจะเป็นมีรถมือสองคันแรกนะคะเรามีบริการตรวจรถให้274รายการโดยบริษัทเยอรมันนะคะได้เป็นใบเซอร์ให้การันตีคุณภาพตัวรถโครงสร้างต่างๆให้เลยรับรองว่าพี่ๆได้รถไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะคันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะคะพี่ๆต้องกังวลเนื่องจากว่าเป็นรถเพิ่งเข้านะคะพี่ๆขาอาจจะต้องมีเก็บงานบ้างนะคะแต่ว่าคันนี้เอามาให้ดูแบบเร็วๆก่อนเลยนะคะเบาะเนี่ยบอกเลยว่าสวยทุกตอนเลยนะคะเบาะนะไม่นั่งใช้งานพับเก็บได้เลยนะพี่ๆขานะคะ เลดรูมต่างๆด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะโปร่งเลยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะกุญแจก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะคะ นี่นะคะอ่ะ เดี๋ยวดูด้านในนะคะ ด้านในนะคะ ambient light มีตั้งแต่แผงประตูให้แล้วเรียบร้อยนะคะตรงประตูก็ใช้งานง่ายๆเลยค่ะหูกระจกมองข้างปรับระดับนะคะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะใช้งานง่ายๆไม่ได้มี option อะไรให้ยุ่งยากเลยพี่ๆขา นะคะใครที่มองหานะคะรถ7ที่นั่งสายครอบครัวแต่ราคา 600,000 เนี่ยนะคะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 11,000 เท่านั้นเองนะคะชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมแท้นะคะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะคะลมยางต่างๆมีให้เห็นนะพี่ๆจ๋าใครที่เป็นพี่ผู้หญิงเนาะหลายๆท่านนะคะบางทีอาจจะเติมลมไม่เป็นไม่รู้ว่าลมยางเท่าไหร่สามารถดูที่ ขอบนะคะตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ๆขานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันเดี๋ยว pan ให้ดูกว้างๆนะคะก่อนที่จะไปสตาร์ทรถมาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันเลยนะคะ ปุ่มนะคะ Engine Start อยู่ด้านนี้กดไปได้เลยจ้ะ1ที นะคะอ่ะ ดูที่หน้าจอ หน้าจอนะคะอ๋อด้านท้ายเปิดอยู่ไม่เป็นไรนะคะมีสัญลักษณ์เตือนอยู่ที่ด้านท้ายนะคะแล้วก็มีตรงเป็นรีโมทเนาะ นะคะน้ำมันเครื่องนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูแลจัดการเปลี่ยนให้อาจจะถึงรอบระยะของเขาแล้วนะคะก่อนออกรถเนี่ยเรามีบริการนะคะตรวจ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตรวจรถให้ 274 รายการนะพี่ๆขาและที่สำคัญนะมีบริการรถสไลด์ให้พี่ๆด้วยนะคะใช้งานกันได้อย่างสบายใจแน่นอน หน้าจอด้านกลางนะคะ ได้เป็นแบบทัชสกรีน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ Bluetooth USB AM FM ใช้งานได้เลยค่ะนะคะสามารถใช้งานเชื่อมได้เลยรับสายวางสาย ผ่านพวงมาลัยหรือกดที่หน้าจอได้เช่นกันนะคะส่วนพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะล็อกความเร็วนะคะแล้วก็ มีขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงพี่ๆจ๋าอาจจะมืดนิดนึงมาเปิดไฟให้แล้ว นะพี่ๆเห็นไหมเอ่ย นะคะ อ่ะตรงนี้เนาะนะคะแล้วก็จะมีเป็นรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ๆขานะแอร์ออโต้นี้ตรงนี้เป็นปรับอุณหภูมินะคะนี่ ปรับให้แล้วเรียบร้อยฝั่งนี้เป็น นี่เป็นแรงลมนะคะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้ ตรงนี้สีแดงเนี่ยจะเป็นเตือนเกี่ยวกับเรื่องเข็มขัดนิรภัยนะคะ เกียร์ออโต้เนี่ยค่ะแบบตรงนะ เกียร์ตรงเลยนะคะ แล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้า เบรกโฮมาพร้อม wireless charger ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้สวย นะพี่ๆขาเดี๋ยวขอปิดไฟ พี่ๆจะได้ดู ambient light นี่ชัดเจนเลยนะคะ ทั้งขอบประตูและตรงคอนโซลด้านกลางตรงนี้เลย ใครหาสเปคนี้อยู่รีบเข้ามาดูรถเลยนะคะพี่ๆขานะคะเรามีบริการตรวจรถให้ 274 รายการ โดยบริษัทเยอรมัน รับรองว่าพี่ๆได้รถไปสบายใจแน่นอน มีปัญหาตรงไหนเราพร้อมนะคะดูแล support ลูกค้าอยู่แล้วนะพี่ๆขาไม่ต้องกังวลเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาย้ำราคากันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota ตัว Veloz นะคะ 1.5 Premium ปี 2023 ค่ะนะคะเลขไมล์ 78,000 กิโลเท่านั้น ราคา 639,000 บาท ใครหาสเปคนี้อยู่สีดำตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยกับชุดแต่งนะคะ ชอบถูกใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ 0863440045 แจ้งติดต่อเซลแอนมาค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ